เดี๋ยวให้คุณพ่อแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อพรชัยพีชพัฒน์ครับเป็นคุณพ่อน้องปั้น
ครับผม
คุณพ่อพรชัย เอาใครคิดว่าคุณพ่อน้องปั้นหล่อขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
คุณแม่จะกรี๊ดดังกว่าเพื่อนเลย
คุณแม่แฟนคลับตัวจริง เอ๊ะแต่รู้สึกว่าเสียงกรี๊ดให้คุณพ่อนี่ดังกว่าให้น้องปั้นอีกนะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
คงคงจะไม่ใช่อย่างนั้น
คุณพ่อมี ไอ จี ไหมคะ แฟนคลับจะได้ย้ายมา follow
ตามตามหน่อย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ คุณพ่อเปิด ไอ จี ได้แล้วค่ะ
เออ
แฟนคลับจะได้แบบหันมาเชียร์คุณพ่อแทนนะคะ
อืมขอบคุณครับ
เพลงนี้ของพี่แจ้ชื่อเพลงอะไรคะน้องปั้น
ครับ เชื่อฉันครับ
เชื่อฉัน คุณพ่อชอบเพลงนี้ไหมคะ
ก็ชอบครับตอนตอน สมัยที่ยังเอ่อ วัยรุ่นหน่อยก็
ซึ่งตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่
วัยรุ่น
วัยรุ่นครับวัยรุ่น
นะคะ ก็ชอบเพลงนี้ด้วย
ใช่ครับใช่
แสดงว่าคุณพ่อชอบร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ก็เคยร้อง ก็เอ่อก็ฮึมฮัมอยู่ตามที่บ้านอะไร
อืมไม่ทำ
อ๋อพึมพำ
บ้าง
แล้ว
กันไป
ครับ
อ๋อ อย่างนั้นวันนี้ต้องมาโชว์ โชว์การร้องเพลงแต่ว่าคุณพ่อเวลาร้องเพลงคุณพ่อต้องถือไมค์ใกล้ๆปากอ่าเทคนิคที่หนึ่งในการร้องเพลงเราจะสอนกันสดๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
คุณพ่อต้องถือไมค์ใกล้ๆปากไม่งั้นต้องร้องดังมากเสียงสูงนะคะ แล้วก็เราจะมีการแบ่งท่อนกันใช่ไหมคะ
ได้
โดยการมองตากันแล้วส่งซิกแนลกันเองนะคะ
เดี๋ยวค่อยส่งอีกทีนะ
โอเคขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องปั้นกับคุณพ่อด้วยค่ะ
ขออนุญาตซับเหงื่อแป๊บ ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญาเอ้าบอกว่าเคยรักเราจริงจัง เธอและทำให้ฉันต้องผิดหวังอกฉันแทบพังใครมาเปลี่ยนใจเธอ
อยากจะเจอเธอลืมสัญญา
ไม่ยอมทักทาย ดวงใจฉันแหลกสลายเธอยิ้มสบายคงจะพบใคร ถ้าหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไปหัวและกังวล คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงเชื่อฉันอย่าต้องไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้แน่จริง โปรดทิ้งความคิดที่เปลี่ยนใจห้ามคิดไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดียว ขอเสียงกรี๊ดให้คุณพ่อหน่อยครับ อ่ะปรบมือปรบมือรัวๆเลยมา ต้องเชื่อฉันอย่าลองไปเชียร์ใครฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริงโปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจห้ามนี้ไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดียวต้องเชื่อฉันอย่าลองไปเชียร์ใครฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจห้ามนี้ไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่มีไม่มีซ้อมกันมาก่อน
เขาจะลงเวที โอ้โหคุณพ่อ ทั้งเสียงร้องและลีลาเนี่ย ไม่แพ้น้องปั้นเลยนะคะ มิน่าลูกถึงได้ร้องเพลงเก่งได้มาจากคุณพ่อนี่เองนะคะ
เอ่อก็ ปกติก็ชอบร้องเพลงนะครับแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยเป็นเพลงเท่าไหร่
ค่ะ โอ้เป็นเพลงมากเลยเมื่อกี้คุณพ่อแบบเชื่อฉันมีแบบโอ้โห
โอ้ย
คุณพ่อยังขนาดยังไม่ได้เรียนร้องเพลงยังมีท่าทางประกอบด้วย
เยอะกว่าลูกอีก
ต้องอาจจะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูแพม
อ๋อยินดีมากๆเลยค่ะยินดีมากๆเลยแบบเก่งมากๆเลยถูกใจไหมคะแฟนคลับ
ครับ
โอเคตอนนี้ครูแพมขออาสา
มีมีดอกไม้มาให้คุณพ่อด้วยครับ
โอ้โห
เอาเอาเอาไม่ใช่เหรอ ให้น้องปั้น
ให้ลูกชาย
ให้ทั้งคู่เลยดีกว่าครับเออ
ให้ทั้งคู่เลยให้ทั้งคู่เลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้อ่ะเอ่อน้องปั้นกับคุณพ่อเหงื่อตกมากเลยต้องการคุณแม่มาซับเหงื่อหนึ่งคนกับแฟนคลับหนึ่งคนมาซับเหงื่อน้องปั้นมีใครอาสาสมัครไหมคะ มีไหมคะ